แก้ม ไอซ์ ครู ก็คืออย่างที่รู้กันคือหนูเคยเรียนกับแฟนครูใช่ไหมครูก็เลยจะรู้จากหนูมาก่อน
อ้าวครูเบลเป็นแฟนแล้วเหรอคะ อ๋อโทษ
เฮ้ยเราข้าม
ไม่ใช่เรื่องนี้
เอ๊ะจังหวะนี้แปลกๆครูก็คือมีคนว่าเนี่ยลูกศิษย์ครูก็เลยเห็นหนูมาก่อนว่าดูว่าอ๋อน้องคนนี้อะไรเงี้ย แล้วก็เห็นตั้งแต่บ้านเล็กว่าหนูมี sense การแสดงอย่างแรงกล้าและมี sex appeal อย่างสูงมาก <laughs> เออแต่ว่าอันอื่นก็ดี sense comedy ก็มีขึ้นมาเรื่อยๆดราม่าก็ดีคือ ดีแล้วที่ได้เป็นตัวแม่ทางด้านการแสดงในบ้านหลังนี้ แล้วก็โชว์ดีขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ คือ ไม่ว่าตอนแรก ๆ หนูจะอะไรมาอะไรเงี้ยแต่ แต่หนูสู้เรื่อยๆอ่ะเออเนี่ยคือข้อดีของไอซ์ แล้วก็ออกไปข้างนอกก็สู้ๆแล้วก็เหมือนกัน คิดว่าคงเล่นละครอะไรแน่นอนนะคะ